ต้อนรับต้นเดือนครับกรกฎากันแบบว่าอิ่มๆจุกๆแน่นอนครับโอ้โหต้องบอกก่อนเลยว่าเมื่อคืนนี้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเรอัลมาดริดครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับแล้วก็นอกกระแสอย่างคู พี เอส ครับเมื่อคืนนี้รวมถึงนะครับ เอฟ ซี Jazz นะครับก็ใครที่ได้ติดตามไปยินดีด้วยแล้วกันครับสดชื่นยกตี้แน่นอนนะครับส่วนใครที่อยากจะเข้ามา enjoy กันก็ปัดขวาหน้าช่องใต้รูปภาษาอังกฤษนะครับส่วนวันนี้นะครับขอหยิบยกทางด้านของนะครับโปรแกรมการแข่งขันครับเจลีกเลยแล้วกันครับในช่วงเย็นนะครับส่วนดึกนะครับช่วงเช้านะครับเจอกันในภัตตาคารนะครับวันนี้นะครับคงเป็นคู่ไหนไม่ได้ครับในช่วงเย็นนอกจากทางด้านของวิสเซลโกเบครับอันดับสี่ของลีกที่จะเปิดรังรับการมาเยือนของทางด้านครับฟรานเชเซ่ฮิโรชิมาอันดับห้าของลีกนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นโปรแกรมการแข่งขันครับไฟที่ยี่สิบสอง นะครับก็ถือว่าทั้งคู่เนี่ยมีผลงานในลีกที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างวิสเซลโกเบมีอยู่สามสิบเจ็ดคะแนนส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างฟรานเชเซ่ฮิโรชิมาอันดับห้าของลีกมีอยู่สามสิบหกคะแนนห่างกันอยู่แค่คะแนนเดียวนะครับส่วนทางด้านของนะครับผลงานนะครับในช่วงหลังเกมล่าสุดเนี่ยนะครับก็ต้องบอกครับว่าสะดุดด้วยกันมาทั้งคู่นะครับแต่ใครที่ร้ายแรงกว่านั่นคือฟรานเชเซ่ฮิโรชิมาครับที่เปิดรังนะครับพ่ายแพ้ให้กับทางด้านของนาโกย่าแกมปัสครับไปสองประตูต่อหนึ่งครับส่วนโมเมนตัมของเจ้าถิ่นนะครับวิสเซลโกเบครับต้องบอกเลยครับว่าตลอดห้าเกมหลังสุดรวมทุกรายการนะพวกเขายังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นไรพ่ายนะครับก็ถือว่าผลงานดีมากๆครับส่วนผลงานเกมนัดแรกในลีกครับในฤดูกาลนี้ครับเป็นวิสเซลโกเบนะครับที่สามารถบุกอัดทางด้านของฟรานเชเซ่ฮิโรชิมาไปได้ถึงสามประตูต่อหนึ่งส่วนในรายการบอลถ้วยครับฟรานเชเซ่ฮิโรชิมาก็สามารถครับเอาคืนได้นะครับอัดทางด้านของวิสเซลโกเบไปสองประตูต่อศูนย์นะแต่วันนั้นเนี่ยเป็นสนามกลางเท่ากับว่าวันนี้วิสเซลโกเบครับในรังเหย้าเนี่ยนะต้องเกาะอ่าต้องบอกเลยครับว่าย้อนกลับไปเนี่ยนะครับตลอดสี่เกมหลังนะพวกเขาพ่ายแพ้ฟรานเชเซ่ฮิโรชิมาแค่ไฟเดียวนะครับในปี นะครับสองพันยี่สิบสาม นะครับในรายการบอลถ้วยแต่ถ้าในเกมลีกเนี่ยนะเชื่อไหมครับว่าวิสเซลโกเบไม่เคยนะครับพ่ายแพ้กับทางด้านของฟรานเชเซ่ฮิโรชิมาเลยนะวันนี้ครับตัวตึงฟุตบอลครับต้องบอกก่อนครับว่าหน้าเสือการลงทุนแล้วครับกระแสต่างประเทศหยิบยกให้กับทางด้านของนะครับคู่นี้เนี่ยสูสีกันมากๆเหมือไหนเหมือกันนะครับผมมองว่าด้วยผลงานแล้วกันครับผมจะชอบชื่นชอบในการที่จะทำกันบ้านแบบว่าดูความผิดพลาดนะครับของทั้งสองสโมสรเนี่ยแล้วผมดูแล้วนะครับฟรานเชเซ่ฮิโรชิมามีข้อผิดพลาดที่เยอะกว่า และก็เชื่อไหมครับว่าวันนี้นะครับกระแสต่างประเทศนะครับค่อนข้างไหลเอียงวิสเซลโกเบครับแต่ด้วยเงื่อนไขแล้วกันครับผมจะให้พี่ๆไปแบบความเสี่ยงน้อยที่สุดลุยครับสำหรับวิสเซลโกเบครับเหมอไหนเหมอกันวันนี้ครับสำหรับพี่สายนักลงทุนนะครับบอกเลยว่าไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับส่วนช่วงดึก นะครับอ่ะเอามาฝากหน่อยแล้วกันนะช่วงดึกไหนๆก็อัดคลิปแล้วนะครับก็ขอหยิบยกทางด้านของเวลาสี่ทุ่มเลยแล้วกันครับในฟินแลนด์ไวคาลิก้าเวลาสี่ทุ่มตรงครับเป็นคู่ระหว่างทางด้านของ เอช เจ เค Helsinki นะครับอันดับที่ห้าของลีกครับวันนี้จะเปิดรังรับการมาเยือนของทางด้านจาโร่อันดับสิบนะครับวันนี้ครับถือว่าสถานการณ์เนี่ยเกมล่าสุดนะครับเจ้าถิ่นอย่าง เอช เจ เค Helsinki นะครับก็ถือว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับบุกไปพ่ายแพ้กับทางด้านของ คู พี เอส ไปแบบขาดลอยถึงสามประตูต่อศูนย์ครับแต่ถ้าเจาะลึกไปที่ผลงานในหลังเยาถือว่าผลงานเนี่ยนับดุดันมากๆนะครับต่อหน้าแฟนบอลเนี่ยส่วนฝั่งทางด้านของจาโร่ผู้มาเยือนครับล่าสุดเพิ่งบุกไปพ่ายแพ้กับ เค ที พี คอสกาอันดับที่สิบเอ็ดครับผมบอกเลยครับว่าวันนี้นะครับวัดกันหมัดต่อหมัดปอนต่อปอนและนะเหมือนมวยโคโลเกตเลยนะครับหรือว่ามวยโคโลเวทนั่นเองนะผมมองว่าวันนี้ด้วยเงื่อนไขที่หยิบยกมาค่อนข้างแรงแบบนี้นะไม่ต้องคิดเยอะนะครับวันนี้เนี่ยนะครับผมเจาะลึกไปแล้วไม่ว่าจะเป็นสภาพความพร้อมนะครับนักเตะแกนหลักนะครับวันนี้ระบบการไล่เพสของ เอช เจ เค Helsinki ที่มีความเร็วนะครับในเรื่องของเกมลุกเนี่ยผมบอกเลยว่าวันนี้ครับจะการันตีครับหนึ่งตุงรอลุ้นตุงที่สองนะครับเฮกันลั่นๆได้เลยครับเมนูที่สองวันนี้ เอช เจ เค Helsinki ครับและนี่ก็คือสองเมนูหลักประจำหน้าช่องประจำหน้าคลิปครับขอให้คนโชคดีแล้วกันครับวันนี้นะวิสเซลโกเบ เอช เจ เค Helsinki นะครับส่วนที่เหลือแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นอาราบัมแล้วกันนะเมื่อคืนนี้เนี่ยบอกเลยว่าสดชื่นกันแบบยกตีแน่นอนและช่วงนี้กำลังมั่นใจนะครับใครที่อยากเข้ามา enjoy กันแล้วกันปัดขวาหน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์ครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ